เดี๋ยวผมลองนึกภาพดูก่อนนะครับ
โอเคไหม ไปกินอะไรมาล่ะ
ใช้ความดันนะ
อ๋อ
ร้อนด้วยกลัวเป็นสโตรก
พี่คะ
ครับ
พี่ต้องเล่นแบบพี่แบงค์กับพี่ปอยเขาตบแล้วก็จูบนะแล้วก็พี่ก็ซ้อนน้องขึ้นปุ๊บแล้วก็อุ้มหายไปเลย
ครับ ผมซ้อนแล้วคุณเป็นคนขับนะ
หนูขับไม่เป็นนี่คนละซ้อนแล้ว
<laughs>
พี่คะ
ครับ
ขอร้องเล่นตามเรื่องอย่าลั่นเรื่องแล้วว่าครูบาอาจารย์เขาดูเราอยู่
โอเค <laughs> ได้เลยครับ ดวงใจ จอดจับ ครับผม เอา
น้องกดปิดเอง
<laughs> เอานี่
คือจาพนมมาปุ๊บมันแรงเลย
<laughs>
ถอยถอยได้ไหม
ดวงใจ วันนี้ฉันจะสั่งสอนให้เธอได้รู้ว่าเธอไม่ควรดูถูกคนอื่น
ถอยไปนะถ้าถอยไม่ถอยไปฉันจะตบคุณ
ก็ได้ถ้าเธอชุดจะถมผมก็ถมคุณ
เธออย่ามาล้อเลียนฉันนะ
ทำไมผมจะรอเรื่องคุณได้
มันเริ่มหลวมจริงๆ
แน่จริงคุณก็ตบผมสิ
บัดซะ
เอา
เฮ้ย เฮ้ย
กูเพื่อนเล่นมึงเลย แม่งอยู่ๆมาตบมาต่อยกูวะ
ปากคอเจ๋แล้ว
เอาปิดอีกแล้วปิดอีกแล้ว
ไอ้จาพนมมันปิด เฮ้ยใจนะ มึงต่อยกู ไม่สวยเลย กูจะไปฟ้องแม่กูโอ้แม่